วันที่ลำบากอยู่ในความทุกข์จะยึดมั่นในพระองค์
สวัสดีค่ะชื่อสมชนกเอี่ยมวิจารณ์ ชื่อเล่นชื่อจอยนะคะ จอยก็เชื่อพระเจ้ามาได้สิบปีแล้วค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเป็นคำพยานอยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการดูแลแล้วก็จัดเตรียมของพระเจ้าในช่วงที่จอยได้มีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาค่ะ ค่ะ หลักสูตรที่ข้าพเจ้าเรียนที่นั่นน่ะนะคะ ก็คือจะเป็น Certificate หนึ่ง ปีนะคะ ชื่อว่า Marketing Management Financial Services นะคะ หรือว่าเป็นการตลาดในกลุ่มอุตสาหกรรมทางการเงินนะคะ ค่ะช่วงเวลานั้นน่ะนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้า เนื่องจากข้าพเจ้าเนี่ยจะต้องเรียนเต็มเวลา แล้วก็จะต้องทำงานเพื่อที่จะหารายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของภาษา ก่อนไปเนี่ยข้าพเจ้าคิดว่าภาษาอังกฤษของข้าพเจ้าเนี่ยน่าจะใช้การได้ในระดับหนึ่ง สามารถที่จะเรียน ที่นู่นได้ แต่เมื่อข้าพเจ้าเนี่ยเข้าไปเรียนในชั้นเรียนแล้ว ข้าพเจ้ากลับพบว่าภาษาของข้าพเจ้าเนี่ยแย่ที่สุดในชั้น แล้วโปรแกรมที่ข้าพเจ้าเรียนเนี่ยก็คือจะต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทำรายงาน การออกไป present หน้าชั้นเรียน แล้วก็การจับกลุ่มในห้องนะคะ ซึ่งก็จะต่างกับการเรียนที่ข้าพเจ้าเคยเรียนมา ก็คือจะเป็นการเรียนที่ เราเลคเชอร์แล้วก็ไปสอบนะคะ ค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็รู้สึกกดดันในการเรียนเป็นอย่างมากนะคะ จนบางครั้งเนี่ยข้าพเจ้าไม่อยากที่จะไปเข้าชั้นเรียน เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มักที่จะจับกลุ่มกับคนที่เก่งภาษา แล้วก็มองข้ามข้าพเจ้าในการจับกลุ่มนะคะ ก็ข้าพเจ้าก็รู้สึกท้อใจในการเรียน ในช่วงนั้นค่ะ ค่ะ เมื่อข้าพเจ้ารู้สึกโดดเดี่ยวแล้วท้อใจ ข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าเสมอ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะเหนื่อยจากการเรียนแล้วก็การทำงาน ข้าพเจ้าก็เลือกที่จะแสวงหาพระเจ้าก่อน ไม่ขาดการสามัคคีธรรม ข้าพเจ้าไปโบสถ์ที่นั่นทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็นอกจากไปโบสถ์แล้ว ข้าพเจ้ายังเข้ากลุ่มเรียนพระคัมภีร์กับคริสตจักรท้องถิ่นที่นั่นด้วยค่ะ และข้าพเจ้าก็ตั้งใจเรียนทำในส่วนของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ค่ะ เมื่อข้าพเจ้าสัตย์ซื่อในการเดินกับพระเจ้า แล้วก็ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ พระเจ้าก็ทรงโปรดอวยพรให้ภาษาของข้าพเจ้าดีขึ้น ค่ะ แล้วก็ในช่วงการเรียนพระเจ้าก็ทรงอวยพรให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้ท็อปในวิชา Canadian Securities ทำให้เนี่ยเพื่อนๆยอมรับข้าพเจ้ามากขึ้น แล้วก็จากที่เคยมองข้ามข้าพเจ้า ก็อยากได้ข้าพเจ้าเข้าไปร่วมกลุ่มมากขึ้นค่ะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับการดูแลแล้วก็พระพรของพระองค์ค่ะ ค่ะ จนจบการศึกษาพระเจ้าก็ทรงอวยพรให้ข้าพเจ้าได้รับเกียรตินิยมในการเรียน นอกจากนั้นในช่วงฝึกงาน ข้าพเจ้ายังได้รับเสนอชื่อเข้าชิง Student Award for the Result of Excellent Work Ethic and Attitude แล้วก็หลังจากจบการเรียน พระเจ้าก็อวยพรให้ข้าพเจ้าได้ทำงานกับนายจ้างที่ข้าพเจ้าฝึกงานด้วยทันที จากคนที่ไม่มีอะไรถูกมองข้าม แต่เมื่อเราสัตย์ซื่อในการเดินกับพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทอดทิ้งคนที่รักพระองค์ พระองค์จะทรงอวยพรให้คนที่รักพระองค์เกิดผลดีในทุกสิ่ง ค่ะ ข้าพเจ้าจึงขออมอบข้อพระคัมภีร์เพื่อหนุนใจพี่น้องนะคะ ในข้อพระคัมภีร์โรมบทที่ แปด ข้อ ยี่สิบแปด ซึ่งกล่าวว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องให้เดินติดตามพระเจ้านะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พอเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้าแล้ว เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ
จากวันนี้ข้าจะขอตามพระองค์
สวัสดีค่ะ
นี่คือสิ่งที่ใจต้องการ จากวันนี้